นี่อะหมุนไง ไอ้สัตว์รู้จักปานวาลีป่ะ
หมุนว่ะ จีโนซิส
อุ๊ยตัวร้าย
แบบนี้กูไม่รู้จักเหมือนกัน
ไคโลเรน
เฮ้ยมึงได้เป็นตัวร้ายเหรอ
เออ
ไอ้เหี้ยทำไมคอมมึงแรงจังวะไอ้สัส
ไอ้ไง มึงเลือก
เฮ้ยไอ้เหี้ยโบเฟสเก่งนะไอ้สัส
แล้วเหรอ
นี่ไงได้แล้วเนี่ยโบเฟสเนี่ย
ไอ้ลุงเนี่ยนะ
เฮ้ยไหนวะอ้าวไม่ได้โบเฟสเหรอ
<laughs> มึงเลือกตัวอะไรวะ
ไม่หายแล้วไม่เป็นไรกูเก่ง มึงอะเลือกตัวอะไรมา
เอ้ากูเลือกไอ้ตัวนั้นไงจำชื่อไม่ได้ว่ะไอ้หน้าแดงๆอ่ะ
อ๋อไอ้ดาบอ๋อไอ้ลุงนี่เก่งอยู่
เอ้ย
เดี๋ยวมึงดู มีพลังฟอสด้วย
ไหนวะดูดิ
ไปข้างหน้าเลย มีพลังไอ้ ฟอสไอ้ฟอสพาวันทีน
ใช่เหรอ
นี่ไงสายฟ้าสายฟ้ามีสายฟ้า
มา โอ้ยเหวี่ยงด้วยว่ะ โหดึง อ๋อกูเจอพลังนี้เข้าไปกูถึงว่าแปลกๆนี่อะนัวแล้วแม่งเลยสัตว์โอ้ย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 เชี่ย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 กูกระเด็นเหมือนกัน
อุ้ยเชี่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 ยประเด็นวะ นี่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 
สวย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 
ตีอย่างเดียวตีอย่างเดียวไม่ต้องกัน
ไปนู่นมันบินไปนู่นบินไปนู่น
มันหนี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 
ไอ้เหี้ยดึงไม่ได้ดึงไม่ได้ดึงไม่ได้ ล่อนไป นี่อะหมุนไง ไอ้สัตว์รู้จักปานวาลีป่ะ
หมุนว่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยกันกัน เออ
สายฟ้าช็อตช็อตช็อต
ตาย
เออ
เฮ้ยหลังมาหลังมา
ช็อตช็อตไป
นี่อะ
ไปอยู่ไปอยู่ นี
สวยว่ะ
่ เฮ้ยลองปืนลองปืนลองปืนกดคลิกขวากันคลิกขวากัน
มา ได้อยู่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  โอ้ยโอ้ย มานี่มานี่อยู่ไหน เอ้ยมันไปไหนวะทำไมมันหนีกันจังวะ
ไปนู่นแล้วไปนู่นแล้ว ตามกูมาตามกูมา
36 โลกธาตุไอ้สัตว์เอ้ย <laughs> ใครมันคำอีก
อุ้ยเชี่ยลุก
ไปไหนวะไปไหนไปไหนวะไปไหนวะ
สายฟ้าช็อต
ไปไหนวะไปไหนวะ
นี่ อืม
นี่ไง
ปานวานีรูปแบบที่41
อุ้ยกันกัน
อื้ออื้อ
กันกันกัน
ระบำเพลิงแค้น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 
สวย สวยสวย
นี่
เยี่ยม อุ้ยโดนโดนโดน
เฮ้ยดูด้วยใครที่หนึ่งดูด้วยใครที่หนึ่ง
เฮ้ยเจ๋งเจ๋งเจ๋ง
ที่ขวากันที่ขวากัน
ดูกูกี้ขวากันอย่างโหด โอ้โหไม่ถึงว่ะ นี่ไง ชิบ
นี่เชี่ย กูเด่นกูเด่น
อุ้ยชิบเฮ้ยโอ้โหเฮ้ย เฮ้ยกูก็กันอยู่ไม่กันไม่ได้ว่ะ กล้องอยู่ไหนวะอ๋อเห็นแล้วเอ้ยกล้องโดนลุมอยู่
เชี่ย โอ้แตกอะ เชี่ยเอ้ยโดนลุมแตกเลย
นี่ไง
นี่เดี๋ยวมึงเจอพาพาทีน มันวิ่งยังไงวะเกมเนี้ย
ชิปไง
วิ่งแบบ ไม่แบบวิ่งแบบไอ้สไลด์ดิ
อุ้ยคุณโดนคนโง่ฆ่าตาย มีสไลด์ด้วยเหรอวะ control เหรอไม่ได้กล้องเฮ้ยกด alternate
Unlimited Power อ้าวเฮียกูตาย
โอ้ย ไอ้กล้องกูโดนลุม ตัวนี้มันกากวะมันกากแล้วกูกากวะ
มึงกาก
<laughs> ที่ไม่ต้องตอบก็ได้นะไอ้ตัว
ไม่ใครเล่น dark vader เลยกูเล่นเอง
เล่นดิ
ตึงตึง ตึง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 
ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยมาเยอะเกินกูโดนดึง
ตึง เนี่ยมีแต่คนเล่นปืนไอ้สัตว์
มากูเล่น dark vader แล้วเอ้ยไม่ใช่ใครเราเล่น
dark vader กูต่างหาก
กัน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 
อ๋อกด
กัน
alternate dash ด้วย alternate dash
ใช่ก็บอกแล้วจินนี่เดส โอ้ยแม่งตัวปืนแม่งโคตรโกงเลยสัสแม่งกันก็ไม่ได้ใช่กันได้แบบ โยกอ่ะ นี่ไง
โอ้โหแม่งไอสัตว์ตัวปืนลุม
นี่ นี่ไง
เฮ้ยเราเข้าพร้อมกูด้วยเหรอเพื่อน
กันอยู่กันอยู่กันอยู่กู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 กันอยู่อุ้ย
เราเข้าพร้อมกูเราเข้าพร้อมกู
เออเข้าพร้อมกันนั่นแหละดีว่ะ Example ไง กล้องอยู่ไหน
เออ assemble กูอยู่กับเพื่อนเลย
อยู่ข้างบนใช่ไหม เดี๋ยวกูไปหามึงกูไปหามึง
เออ
มาแล้วกล้องอยู่หลังมึง ไปกล้องออกตรงนี้ก่อนเลย
ไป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 
โอ้ยโอ้ย
ลุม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 แตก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 กัน
กดการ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 
ที่ขวากันกันปืนกันปืน
มานี่ดิ
นี่ กันปืนกันปืนยิงเอาตัวปืนตัวปืน
โอ้ย ตัวปืนจะแตกตัวปืนจะแตก
เอาตัวปืนก่อน
สวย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  ต้องล้มตัวปืนว่ะต้องล้มตัวปืน ตายแล้วตายแล้วตายแล้วเฮ้ยหลัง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 เข้าหลังเข้าหลังเข้า
ปืนตัวปืนตัวปืน ตัวปืนตายตัวปืนตาย
โอ้ย
มึงจะสู้กับ dark vader เหรอเฮีย
อุ้ยโอ้โหไม่ทัน
ไอ้กูแก้แค้นให้กูแก้แค้นให้แล้วกูแก้แค้นแล้ว
เออสวย กูกำลังล้มตัวปืนกูกำลังล้มตัวปืน
โอเคโอเคโอเค
ล้มตัวปืนล้มตัวปืน เอ้ยมันการมีคนกัน
ไปอยู่ไปอยู่
จะตายแล้วตายแล้วตัวปืนตายแล้วตัวปืนตายตัวปืนตาย กันอยู่กันอยู่กูกันลุกอยู่กูกันลุกอยู่กูกันลุกอยู่ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยไอ้กล้องไอ้กล้อง กล้องกูกำลังตามไป
กูเล่นตัวปืนบ้างไอ้เหี้ย
มาดิ มาด
โอ้โหิ
โอ้โหแพ้อีกแล้ว
นี่ เหี้ยแพ้
แพ้แม่งสองตาติดเลย
โอ้โหไอเปรมอะไรอ่ะไม่ขึ้นสกอร์ด้วยอ่ะ
ไม่ถนัดไงตัวเนี้ย
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
จริง